สวัสดีครับ 18 VIP นะท่านผู้ชม ก็อยู่กับ หน้าค่าย 388 Go นะครับ ไม้แรกไปที่น้ำเงินนะครับ ได้ 1.5K ไม่ได้นะได้แค่ 1.4 เดี๋ยวไปดูว่าเปิดแรกนะครับ จะมาหรือเปล่า 1กับ 7รอดไหม อุ้ย เขา7เราแค่3อ่ะ โดนนะดิ เปิดนี้ เปิดนี้นี่โดนเลยนี่ครับท่านผู้ชม ซ้ำไปอีกทีดิ จังหวะนี้ขอซ้ำไปอีกทีครับท่านผู้ชม8กับ6กลุ่มคนไป เหลือ3ครับท่านผู้ชมเรา เขาบอดเลยนะรอดปะเนี่ย โอ้ก้าวหลัง สวยครับท่านผู้ชม ไม้นี้สวยๆงามๆเลยนะ เอาเรื่องครับ ซ้ำอีกทีกับน้ำเงินถ้าได้ไม้นี้เพ่นเลย ถ้าได้ไม้นี้นี่เพ่นเลยนะ ต้องมาแล้วล่ะ กับจังหวะนี้ ขอเหอะ มี4กับกงคู่4 5ครับเป็นแบบเป็น9เลยนะสวยท่านผู้ชมอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม สวัสดีครับ